ใกล้ 12 สิงหาวันแม่แล้วนะครับ ก็จะพาแม่ไปเที่ยวเนปาลนะครับ
เข้าใจคำว่าชีวิต
กับ 8 วัน 7 คืน เตรียมลุยเดินทางกันได้ครับ
ทำอะไรไม่เคยคิด ไม่เคยรู้ถูกผิด ทำแค่ตามเสียง ของหัวใจ แต่วันนี้ทุกวันฉันเริ่มที่จะคิด ก็วันนี้มีเธอเข้ามาในชีวิต เธอทำให้รู้ถูกผิด และรู้ว่าชีวิตต้องใช้มันอย่างไร จากคนที่ไม่เคยยอมให้ใครก่อน เธอเข้ามาและได้สอนให้เข้าใจ
ขณะนี้ผมก็มาถึงที่ประเทศเนปาลแล้วนะครับ หลังจากที่ตรวจพาสปอร์ตเป็นที่เรียบร้อยก็มารอรับกระเป๋าบริเวณด้านนอกนะครับ ผมใช้เวลาในการบินประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับ
เปลี่ยนวันเวลาให้คนอย่างฉันได้รู้จัก ว่าชีวิตของฉันมันคงไม่ง่ายนะ หากว่าฉันไม่มีคนอย่างเธอ จะเปลี่ยนวันเวลาของฉันจากเดิมด้วย
Thank you.
หากไม่มีเธอ
ผ้าคล้องคอนะครับ ต้อนรับจากชาวเนปาล คืนนี้ผมพักที่โรงแรม Hotel Himalaya นะครับ อันนี้ผมก็จะพาเข้าไปชมบริเวณด้านในของ โรงแรมนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ทำอะไร
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในโรงแรมนะครับ ที่
นั้นฉันแค่
เราจะพักกันในคืนวันนี้
วางไว้ข้างหลัง
เพียงแค่1คืนเท่านั้นครับ
จะเป็นฉันคนใหม่ ที่รักเพียงแต่เธอ เรื่อยไป จากคนที่ไม่เคยยอมให้ใครก่อน เธอเข้ามาและได้สอนให้เข้าใจ ว่าคนอย่างฉัน ขาดเธอไม่ได้เธอมีความหมาย สำหรับฉัน เธอเปลี่ยนวันเวลาของฉันจากเดิม
อันนี้ก็เป็น วัดนะครับ หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ชื่อซุยมูนัสนะครับ อยู่บนเขานะฮะ สูงสามารถมองเห็นวิวเมืองข้างล่างได้นะครับ เดี๋ยวติดตามผมเข้าไปดูด้านในนะครับ
หากว่าฉันไม่มีคนอย่างเธอ เธอเปลี่ยนวันเวลาของฉันจากเดิมด้วยความรัก หากไม่มีเธอวันนี้ก็คงไม่รู้จัก กับคำนี้ คำว่ารัก ขอบคุณเธอที่เดินเข้ามา
ขณะนี้ผมอยู่ที่บริเวณสวิมูนัสนะครับ ด้านหลังของผมเนี่ยก็บ้านเราก็เรียกคล้ายๆกับเป็นเจดีย์นะครับ แล้วก็อันนี้บริเวณโดยรอบก็จะมีที่หมุน สำหรับไว้ขอพรของชาวประเทศเนปาลนะครับ
ไม่ง่ายนะ หากว่าฉันไม่มีคนอย่างเธอ จะเปลี่ยนวันเวลาของฉันจากเดิมด้วยความรักหากไม่มีเธอวันนี้ก็คงไม่รู้จัก กับคำนี้คำว่ารัก ขอบคุณเธอที่เดินเข้า มา เมื่อก่อนนั้นไม่เคยเข้าใจคำว่าชีวิต เมื่อก่อนนั้นฉันทำอะไรไม่เคยคิด ไม่เคยรู้ถูกผิด ทำแค่ตามเสียง ของหัวใจ แต่วันนี้
เรากำลังเดินไปที่กาดมันดุสแควร์นะครับ ซึ่งบริเวณเนี่ยเคยเป็นพระราชวังเก่ามาก่อนนะครับ แต่ว่าถนนที่นี่แบบสกปรกมากนะครับ เป็นดินเหนียวๆเลยครับ
และรู้ว่าชีวิตต้องใช้มันอย่างไร จากคนที่ไม่เคยยอมให้ใครก่อน เธอเข้ามาและได้สอนให้เข้าใจ ว่าคนอย่างฉัน ขาดเธอไม่ได้เธอมีความหมาย สำหรับฉัน เธอเปลี่ยนวันเวลาของฉันจากเดิมด้วยความรัก เปลี่ยนวันเวลาให้คนอย่างฉันได้รู้จัก ว่าชีวิตของฉันมันคงไม่ง่ายนะ หากว่าฉัน ไม่มีคนอย่างเธอ เธอเปลี่ยนวันเวลาของฉันจากเดิมด้วยความรัก หากไม่มีเธอวันนี้ก็คงไม่รู้จัก กับคำนี้ คำว่ารัก ขอบคุณเธอที่เดินเข้ามา
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปนี่กุมารีเฮาส์นะครับ บริเวณด้านในของกุมารีเฮาส์
เธอคงผิดหวัง สิ่งเหล่านั้นฉันทิ้งและวางไว้ข้างหลัง จะเป็นฉันคนใหม่ ที่รักเพียงแต่เธอ เรื่อยไป จากคนที่ไม่เคยยอมให้ใครก่อน เธอเข้ามาและได้สอนให้เข้าใจ ว่าคนอย่างฉัน ขาดเธอไม่ได้เธอมีความหมาย สำหรับฉัน เธอเปลี่ยนวันเวลาของฉันจากเดิมด้วยความรัก เปลี่ยนวันเวลาให้คนอย่างฉันได้รู้จัก ว่าชีวิตของฉันมันคงไม่ง่ายนัก หากว่าฉัน ไม่มีคนอย่างเธอ เธอเปลี่ยนวันเวลาของฉันจากเดิมด้วยความรัก หากไม่มีเธอวันนี้ก็คงไม่รู้จัก กับคำนี้ คำว่ารัก ขอบคุณเธอที่เดินเข้ามา
ตอนนี้ขอขึ้นมาดื่มกาแฟบนตึก สูงประมาณ 6 ชั้นนะครับ ขึ้นมาดูบริเวณวิวด้านบน ของกาดมันดุสแควร์นะครับ
เธอเปลี่ยนวันเวลาของฉันจากเดิมด้วยความรัก เปลี่ยนวัน
มาถึงที่กาดมันดุประเทศเนปาลนะครับ ผมก็รู้สึกเสียดายกับตึกอาคารเก่าๆ มากมายนะครับ ที่ได้ ถล่มตอนที่เกิดแผ่นดินไหวนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ทำการรีโนเวทอยู่นะครับ
จะเปลี่ยนวันเวลาของฉันจากเดิมด้วยความรัก หากไม่มีเธอวันนี้ก็คงไม่รู้จัก กับคำนี้คำว่ารัก ขอบคุณเธอที่เดินเข้า มา